อยากเก็บโพสต์ อยากบันทึกโพสต์ สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกันกับบ่าวนัทคือเก่าเนาะนะครับ มื้อนี้นะสิมาบอกวิธีพี่น้องนะครับ ในการนะครับบันทึกโพสต์นะครับ โพสต์ที่เราต้องการนะครับบันทึกเนาะนะครับ พี่น้องไปเห็นโพสต์นั่นโพสต์นี่นะครับ มีประโยชน์ อยากจะบันทึกไว้นะครับ บ่อยากจะแชร์เนาะ เพราะว่าแชร์ไปมันปิดหน้าเฟซหน้าฟีดเจ้าของเพิ่นว่านะครับ อยากจะบันทึกไว้เฮ็ดแบบใดบ่าวนัทนะครับ เพราะว่าไปเจอโพสต์นั่นชอบ แคปชั่นนั่นชอบมากจั่งซี้นะครับ อยากจะเซฟไว้ อยากจะบันทึกเนาะ เพราะว่าไปเลื่อนเบิ่งหลังๆนะครับ มันบ่พ้อแล้ว เพราะว่าเขาโพสต์นำโพสต์ซุมื้อเนาะ มันก็ไปทับไปเพิ่นว่า บ่าวนัทบอกวิธีแหน่นะครับ ก็มื้อนี้คลิปนี้นะครับ จะมาบอกวิธีพี่น้องเฮานะครับ ว่าการบันทึกโพสต์ในเฟซเนี่ย เฮาสิบันทึกจั่งใดนะครับ ไปกันครับพี่น้องนะครับ ขออนุญาตไปใส่ภาพหน้าจอครับ สวัสดีครับ ต่อนะครับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เรากดเข้ามาที่ Facebook นะครับของเรานะครับ ก็หน้าปกติของเรานี่แหละนะครับ พอเรากดเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เราก็จะเห็นนะครับโพสต์ต่างๆนะครับ ที่เราจะโพสต์ จะบันทึกเนาะนะครับ เราก็เห็นต่างๆเนี่ยนะครับ ทีนี้เราอยากจะบันทึกโพสต์ไหนนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ เพจ น่าจะเป็นเพจนะครับ ขออนุญาตเพจบ้านไร่นะครับ เราก็จะเห็นตรงกากบาทนะครับ หรือว่าจุด 3 จุดไข่ปลานะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ พอเรากดเข้าไปปุ๊บ เราจะเห็นว่าระบบจะบอกว่าทำไมฉันถึงเห็นโพสต์นะครับ โพสต์นี้ได้รับการแนะนำนะครับ โดยอิงจากกิจกรรมของคุณเนาะนะครับ ก็จะได้การแนะนำจากระบบประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เราก็จะเลื่อนลงมานะครับ เราก็จะเห็นคำว่าบันทึกโพสต์นะครับ หรือว่าซ่อนโพสต์นะครับ นั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่อยากเห็นโพสต์นี้เราก็กดคำว่าซ่อนโพสต์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะบันทึกโพสต์ไว้นะครับ เราก็กดคำว่าบันทึกนะครับ โพสต์ไว้ บันทึกโพสต์นะครับ ก็จะไปบันทึกไปยังบันทึกโพสต์ หรือบันทึกไปยังคอลัมน์นะครับ พอเราบันทึกเสร็จแล้วนะครับ เราอยากจะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ไปดูนะครับ สิ่งที่เราบันทึกไว้เนี่ยนะครับ เราจะต้องไปทำยังไง เราจะต้องเข้าไปตรงไหน เราบันทึกการติดเหลืองติดแดงไว้ วิธีดูการติดเหลืองติดแดงนะครับ หรือว่าวิธีดูต่างๆ หรือแคปชั่นต่างๆ เราอยากจะ ไปดูแล้ว เราจะต้องเข้าไปดูตรงไหนทีเนี้ยนะครับ บ่าวนัทสิพาไปครับพี่น้องนะครับ ด้านขวามือนะครับ ด้านบนขวามือจะเห็นไข่ปลาจุด 3 จุดนะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็จะเลื่อนลงมานะครับ เราก็จะมาเห็นแดชบอร์ด เห็นกลุ่ม เห็นที่บันทึกไว้นะครับ หรือว่าศูนย์โฆษณานะครับ เราจะกดเข้าไปตรงที่เราบันทึกไว้นะครับ ที่บันทึกไว้เนี่ยนะครับ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปปุ๊บเราก็จะเห็นละเนี่ยนะครับ ที่บันทึกไว้นะครับ ที่บ่าวนัทบันทึกไว้เนี่ยนะครับ ของบ้านไร่อย่างเงี้ยนะครับ เราก็เห็นปกติแล้วนะครับ เราก็จะรู้แล้วว่า เอ้ย ตรงเนี้ยนะครับ ที่เราบันทึกไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนล่ะนะครับ เราอยากจะเปลี่ยนล่ะ เราอยากจะไม่บันทึกแล้ว เราอยากจะยกเลิกนะครับ เราก็กดตรงไข่ปลาเหมือนกันนะครับ หรือจุดขีด 3 ขีดเนี่ยขวามือนะครับ เราก็กดนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นคำว่าเลิกบันทึกนะครับ เราก็กดเลิกบันทึกไปนะครับ แล้วเราก็ไปบันทึกอย่างอื่นมานะครับ มาไว้ก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแก้การติดเหลืองติดแดงนะครับ การดูนู่นดูนี่ต่างๆนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราดูเราเจอเราอยากจะบันทึกไว้เนาะนะครับ เราก็บันทึกนะครับ ถ้าเราไม่นี่เราก็ยกเลิกกลับปั๊บ เราก็กดลบออก มันก็จะกลับมาโดยปกตินะครับ คลิปนี้มีประโยชน์ครับ ฝากพี่ฝากน้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้บ่าวนัทนะครับ ฝากสนับสนุนท้ายๆคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ให้การติดตามและการรับชม ขอบคุณครับ